ล้างเหลือล้างหน้าก่อนแม็กแม็กเลี่ยดิสังเกตเลยแล้วแม็กเอาเร็วเออนั่นแหละนั่นแหละ ไม่ใจเย็นน่ากลัวมากอ่ะนุ่มิงน่ากลัวมากอ่ะเดี๋ยวหมือนมรกมถึงเลยอออ่อร่อยดีอ่ะขอบคุณและอันดาบันมากนะครับเอาจ่ายช็อกโกแลตอร่อยแล้วพวกเรายังมาเล่นกันได้ด้วยอืมใครจะเป็นลายล้อนายใช่ไหมอร่ 他好责我。嗯 <laughs>。嗯嗯嗯嗯嗯，<noise> แก่พี่ที่อะไรแย่พ่ยังไงเพื่อนแก่คนอื่นเไม่ยอมเล่นนะพี่โกรธแล้วมาไม่รู้เราไม่รู้พี่ไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวเว้ยเมื่อกี้พี่ผู้บริสุทธิ์เจอที่สิไม่หนุกหรอกแล้วก็เล่นเหอะเล่นอย่างอื่นดีกว่าเล่นหงอได้ไรเล่นเล่นคนแอบไง เล่นเล่นเล่นอย่ามาบอมานี่มาให้ป้ายสัต์ดีไป้ายแข็งไม่ได้ไปนะ้ายน่ะเลิกเล่นแล้วเหนื่อยลามาเลิกเล่นเลิกเล่น ไม่หนุ่หรอกเชื่อเรานะ็กซ์ไอจริงๆแม็กซ์ก็ไม่หนุ่หรอกใช่ไม่หนุ่หรอกไม่หนุ่หรอกเอาชอบกินอะไรไม่ใช่เหรอไม่หนุ่มอ่ะแม็กซแม่ไม่เล่นนะแม็กซ์โมโหนู้นเว้ยแม็กซ์เราโมโหนู้นเว้ยแอบโมโหหรอไม่หนุ่มหรอกเชื่อเราเหรอได้ผลเว้ย